เดี๋ยว ไหนตาหยุดก่อน
แม่พนายเอ้า
หญิงหญิงไปไม่ไหวแล้วจ้ะ หญิงเหนื่อยจังเลย ขอบใจมากเลยนะหนานอินตา
แม่มัน
เวลาหญิงลำบากหนานอินตาจะมาช่วยหญิงตลอดเลย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็คอยเคยพูดเอาไว้แล้วว่าเมื่อใดที่แม่พนายมีทุกข์
หนานอินตา
คอยจะมาเห็นเป็นคนแรก
ไปเอาค่าน้ำมันก่อนแล้ว
ครับ อ่ะ ติดติดตรงนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องขยงหรอก ครับ แม่พนาย รีบหนีแล้วเดี๋ยวมันตามมาทันนะ
หญิงไปไม่ไหวแล้วหญิงขอพักตรงนี้ก่อนนะหนานอินตา
เอ้า
หญิงหิวน้ำจังเลยจ้ะ
หิวน้ำเออเออ
จ้ะ
หิวน้ำก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยที่ไปหาน้ำมาให้แต่ว่าแม่พนายรออยู่ที่นี่อย่าไปใส่นะ
จ้ะ จ้ะหญิง หญิงจะรอที่นี่รีบมานะหนานอินตา
รอคอยอยู่นี่อย่าไปใส่นะ
จ้ะรีบมานะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอคอยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร
เดี๋ยว
ป่านนี้เจ้าพี่อริยันจะเป็นยังไงบ้าง จะมาช่วยหญิงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ วีระเสน ทำไมถึงใจร้ายใจดำขนาดนี้
เอาไงอ่ะเอาไง
เร็วดิ เร็วดิ
ไอ้ไงไง แล้ว
ค่อยๆย่องเข้าไป
วางตัวนี้ต้องเอามาเป็นของเราให้ได้
วางเร็วไปดิอย่าให้มันได้ยินยังไม่รู้ตัวนะ
อ่า
ถ้าอย่างนี้คือหยุด
อ่า
อย่างนี้คือไป
อ่า
อ่ะมา
ไป นิ้วนี่ต้องกระดิกตลอด
ไปเลยเนี่ย ค่อยๆเฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้หม้อใช่ไหม
นี่นี่หมอบหมอบ
อะไร หมอหมอบ
เอออันนี้
ทำไมไปนานจัง
ไม่บอก
หมอบหมอบ
บอกไม่สุด
เฮ้ยนี่หมอบนี่หมอบหมอบหมอบ
แม่ ป่านนี้ไม่มาสักที ทำไมไปนานแบบนี้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเอาไปอุ้ย งูกัดปะเนี่ย งูงูงูกัดดูดพิษดูพิษดูดูดู พอพอ อะไรกัน ออกไปจากลึกกันวะ ดูพิษ งูเห่ากัดงูกัดงูเขียวเขาแล้ว งูเขียวด้วยเหรอ
ทำไมไปนานจังเลย
เกินไปเปล่า ร้อนไหม
ร้อนสิ ถามได้หลานอินตาก็ไหนละน้ำหญิงน่ะ หญิงหิวน้ำ
ฮะ หิวน้ำเหรอ
ใช่ ไหนขอหญิง
ก็หันมากินสิ
ตอนอยู่บ้านไม่เห็นตามกูแบบนี้เลย อยู่ไม่ได้แล้ว
มันขับมอไซค์ว่ะ
นี่เขาเล่นอะไร ที่ตอนให้เรื่องตอนนี้ไม่ได้บอก
อ้าว
ลิเกปัญญาอ่อน
อ้าว
เอ้ยอะไรเหรอ
ยัง
ฮะ
เฮ้ยทิศ
ฮะ
มีหมอได้ดีสักคน
ทำไมล่ะ
อยากเผลอกลืน กลืนพิษ
แดกพิษงูเข้าไปเอาไง
มึงนั่งรออะไรอ่ะ
เออเอา
มึงไม่ตามไปจับกูไหมล่ะ
รอแป๊บที
ไป
อ่านั่งวีลแชร์มาแล้ว เอาโน้ตครับไปวิ่งไป
ตามไป พวกนี้นี่
เออ